ครับ
พันเอกเป็นเป็นทหารเหรอ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ฮะพ่อเป็นทหาร
ไม่ใช่ครับ
เอาไม่ใช่เหรอพันเอกแล้วมีพันโทด้วยไหมเหรอ
มีครับ
พันโทเป็นพี่เป็นน้อง
เป็นน้องครับ
เป็นน้องเราเป็นพี่
ใช่ครับ
พันเอกแล้วต่อไปนายพลนะดิ
ครับ
โอ้โหวันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
ก็เหนื่อย
มันมันมียกสามอ่ะยกสามมันไปโดนอะไรเขาอ่ะ
ไปโดนโดนเข่าครับ
เหรอเอาแล้วพี่สถานการณ์ยังไง
ก็พ่อบอกให้
ฮะ
เดินเตะเดินโยกเดินออกให้ครับ
เออโอ้โห มั่นใจเลยใช่ไหม
มั่นใจครับ
โอ้โหชนะกี่ครั้งแล้ว
สี่ไฟต์แล้ว
สี่ไฟต์ติดเหรอ โอ้โห ชิงแชมป์ได้ได้นะมั้ง ฮะ
ครับ
ฮะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
โอ้โหอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้า
สิบห้าปีเองเรียนชั้นไหน
อะไรครับ
เรียนชั้นไหน
ชั้นมสาม
อ้าวไหนพ่อพ่อมาโอ้โหนี่พ่อนี่เป็นทหารเปล่าลูกลูกนี่มีแต่นายพลนาย มีแต่พลเอกพลโทนั่น
ก่อนเขาเขาอยู่ในท้องแม่
เออ
ผมก็เป็นทหารเนาะแล้วผมก็เคยชกมวยมาก่อนถ้าถ้ามีลูกแฝดผมตั้งใจว่าพอดีว่าแฟนบอกว่าได้ลูกแฝดผมก็เลยจะตั้งชื่อไว้เลยว่าให้เป็นนักมวยแน่
เอ้า
ครับ
ตั้งชื่อเลย
ครับตั้งชื่อไว้เลยพันเอกพันโท
อ๋อก็คือเราเป็นทหารอยู่แล้ว
ทหารเกณฑ์ครับ
เออเป็นทหารอยู่แล้วก็อยากให้ลูกเป็น
อยากให้ลูกเป็นนักมวย
เป็นนักมวยแล้วก็เลยตั้งชื่อทหาร
ครับ
โอ้โหแล้ววันนี้เป็นไงบ้างอ่ะ
วันนี้ก็ชกชกเอ่อถือว่ายังยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เอ้าเหรอ
ต้นต้นยังแบบว่ามีลูกแอนอยู่
อ๋อ
ต้องแข็งแรงกว่านี้ครับ
แข็งแรงกว่านี้
แต่ก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
เพราะว่าเขาชนะมาติดๆเขามีความมั่นใจในตัวเอง
ครับผมเอาละครับเอาฝากแฟนแฟนมวยติดตามลูกชายหน่อย
ครับแล้วก็ฝากแฟนมวยแฟนคลับ เอฟ ซี พันเอกพันโท เอฟ ซี พี เค เป็นกำลังใจให้พันเอกพันโทด้วยครับ
ครับผม
จะทำให้ดีกว่าเดิม
โอเคครับผมยินดีด้วยครับ นี่ฮะ
ไปโดนอะไรเอาเอา ไหนไอ้ไอ้ปาร์กอะ ไปบอกมาถ่ายมาถ่ายกันครับ จริงมาถ่ายรูปเฮ้ยไม่จะมาไหวเลย
เอ็มแม่งมั่วยุบหาย
เนี่ย
มาดึงกันฉีดจะเด็กหน่อยบางเกียร
มันขึ้นไปรับลงมา
อย่าอย่าเยี่ยมเลย
ดึงมาทั้งผม
เกียรขึ้นมาต้องบอก
ถ่ายรูปไว้ที่พี่มี่มาบอก
ต้องบอกลูกพี่แล้ว
เออ
อะไรก็มั่วในมุมลงบลูจะอันตรายอันตรายแม่บอลหลัง
ราชดำเนินนะมักเข้าเข้าไปอยู่ไกลกันติ๊กตลอดเลย
เออพี่ก็ดูดาจัดการ
เลยออกไปเรื่อย
เขาเขาไม่ดึงยางเลย
เออ
เนี่ย
เดี๋ยวดีนะ
บอกอะไรอาจารย์บอก
ดึงมันบอกเมื่อกี้
ไม่ได้มาอยู่กับเรานี่เนี่ย
ไม่ไม่เกี่ยวข้องกันแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับเราแล้ว
ดีนะมึงกำแน่นเมื่อกี้ไม่นั้นหลุดไปเลย
อะไรจะฉีดอะไร
จับแขนเขาแบบเอาสียังเลยอ่ะ
นี่
ไอเด็กนั่นมาให้พันหนึ่ง มันยางมันถาม
มันใส่ไม่เล่นได้เนี่ย
เลยบอกมันเล่นบอลขนมมัน
ถ่ายเลยลูกเออถ่ายเลย
ย่านย่าน
วนวนวนใจยิง
แมนมันดีนะมันเบิดก่อน
ก่อน
แมน
มันหมดแล้วยกสามมันหมดเลยมันบ่บังไงพ่อบอกเลยเตะเขาลำตัวมันบ่บังมันก็หมดเลยบ่เจ๊
แข้งลูกเล็กนะ
แจ๊สสวัสดีครับ
ตอนตอนแรงเศร้าแรงแรง
ลูกลูกนี่ทีมเด้อขอเนี่ยลูกนี่ลูกคาดเชือกที่ยังเสียเมีย
ยกหน่อยแทงขาหน่อยดักแทงโคตรสวยเลยวันนี้เนาะ
สวย
ดักแทงโคตรสวยเลย
ดักแทงปุ๊บก่อนจะเข้าตัวปุ๊บดักราคาเลย
มีลูกดักแทงอยู่จึ๊บจึ๊บดอกมันก็โอ้โหเราเทนเนาะ
ไปนอน
แข้งด้วย
ไปนอนเดี๋ยวนอนอยู่ชั่วโมงนึงนอน
เอาน้องมารับ
ไม่ได้นอน
บ่กล้าบอก
กดดัน
นายน้องรอบมา
บ่กล้าย่าน
จ่าอะไรกัน
คุยไอ้เหี้ยเออถ้ามึงมาบอก
เหี้ยบอ
มียาดมอ่ะช่างเป็นแอดมินด้วยแอดมินเลยพอพอพอเอาแอดมินเร็วเอา
ปุ๊บมาเป็นแอดมินอ่านหาอ่าน
ช่างช่างให้ลุงช่างด้วยดิ หยองน้อยครับหยองน้อย
กรรมการไม่
หยองน้อยเกือบเป็นลมเหมือนกันนี่ล่ะเจอไว้เขาเราชอบนะ
มวยเขามึงถ้ามึงโดนบี้
ต่อยสามนาทีอ่ะแม่ต่อยสามนาทีเราไปลงดิ
โดนบี้มันตายเลย
ผีมันมุดก่อนเรา
มันยุบ
เออเรามาได้เลือดเรามาได้
สวยสวยมากเลยมึงมันแพ้แข้งซ้ายมันเจอปั๊บ
ใช่มันเจอปั๊บมันบ่บังแข้งไม่ได้
เอาเลย
พี่บอกแพ้แพ้ภาคสาม
เนี่ย
โคตรกดดันเลยมีแต่คน
เออทุกคนแล้วเก่ง
เรามีลูกไง
เออภาษานี้
จิตวิทยา
เขาไม่ได้ว่าว่าคิดหลายเขาว่า
ไม่เออ
มึงต้องฮึบตัวเองไอ้เหี้ย